สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดลาดน้ำขาวอำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากราบพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวครับ ตอนที่ผมมานี้นะครับ ก็จะเป็นตอนช่วงเช้านะครับ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านนะครับ มานั่งรอเข้าพบหลวงปู่เพื่อกราบหลวงปู่ทำบุญกับหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมกับแม่นะครับ ก็ได้นำน้ำปานะมาถวายกับหลวงปู่ด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอซองจากหลวงปู่นะครับ เพื่อขอร่วมทำบุญกับหลวงปู่ครับ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆผมกับแม่ได้เลยนะครับ สาธุครับ หลวงปู่ธูป ญาณวโร หรือพระครูสังฆรักษ์สมานอายุ 86 ปี เจ้าอาวาสวัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในขณะนี้ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีความเมตตาสูงมากนะครับ และยังมีวิชาอาคมที่เข้มขลังอีกด้วยนะครับ ท่านร่ำเรียนวิชาอาคมเหล่านี้มาจากครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ อาทิเช่น หลวงพ่อไววัดบรมวงศ์จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อสั่งวัดน้ำเต้าจังหวัดอยุธยา หลวงปู่เนตรวัดใหม่หนองคดจังหวัดอยุธยา และหลวงพ่ออัดวัดองครักษ์จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้นนะครับ หลวงปู่ธูปนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่มีความเมตตาสูงมากๆอีกรูปหนึ่งนะครับ ถึงแม้ท่านจะมีอายุที่มากแล้วนะครับ แต่ท่านก็ยังคอยต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่ว่าจะมาจากที่ใกล้หรือที่ไกลเสมอมานะครับ โดยไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจอีกรูปหนึ่งเลยนะครับ หลวงปู่ธูปนะครับ ท่านยังได้รับอีกสมญานามหนึ่งว่า พระหมอผู้เฒ่าแห่งทุ่งบางปลาม้านะครับ นั่นก็คือเมื่อมีลูกศิษย์ลูกหาคนใด หรือชาวบ้านคนใดนะครับ ที่ประสบพบเจอกับปัญหาจากสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามารบกวน ก็จะเข้ามาขอให้หลวงปู่ท่านช่วยนะครับ และหลวงปู่ท่านก็จะเมตตาส่งเคราะห์ช่วยให้ทุกคนได้หายจากปัญหาเหล่านั้นนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมทำบุญกับหลวงปู่ เข้ามากราบหลวงปู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่วัดลาดน้ำขาวนะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับ ผมจะพาทุกคนมากราบสักการะท้าวเวสสุวรรณซึ่งอยู่ด้านหน้าของวัดลาดน้ำขาวแห่งนี้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 2 องค์นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณของวัดลาดน้ำขาวแห่งนี้นะครับ จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ไม่ว่าใครจะมาบนบานศาลกล่าวหรือมาขอพรกับท่านนะครับ ก็จะสำเร็จสมปรารถนาดังใจนะครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ